วันนี้เราจะเรียนเรื่องของ intercept และ standard form Now standard form นี่ก็คือสูตรของสมการเส้นตรง เรามาดูกันว่า standard form เนี่ยมันคืออะไร Standard form นี่ก็คือ ax บวกกับ by equals to c เท่ากับ c นี่คือ standard form มันจะไม่เหมือนกับ slope intercept form ที่ว่า y equals to mx plus b ที่เราเพิ่งจะเรียนกันไป และวันนี้เราก็จะดูเรื่องของ x intercept และ y intercept อะไรคือ x intercept และ y intercept ครับ x intercept หมายความว่าจุดตัดแกน x หรือจุดนี้จุดตัดแกน x ของเส้นสีแดงนี่ก็คือ 4 x intercept ก็คือ 4 หรือเราจะเขียนว่า 4, 0 4เนี่ยหมายถึง x เท่ากับ 4 y เท่ากับ 0 เพราะว่าเห็นไหมแกน y เนี่ยมันตรงกับ 0 พอดี ฉะนั้น x intercept ก็คือจุดตัดแกน x y intercept ก็คือจุดตัดแกน y ในที่นี้จุดตัดแกน y คืออะไรครับ ลองดูเส้นสีแดงนะ จุดตัดแกน y ก็คือเมื่อ y เท่ากับ 3 นี่คือ y intercept เท่ากับ 3 หรือจะให้เขียน เราเขียนว่า x เท่ากับ 0 y เท่ากับ 3 นั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาให้สมการมาว่า 2x ลบ 3y เท่ากับ 6 เราจะแก้สมการนี้ยังไง การแก้สมการนี้สามารถทำได้จากการหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y หนึ่งเลยเนี่ยเราต้องหาจุดตัดแกน x หรือว่าหา x intercept จุดตัดแกน x จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ y เท่ากับ 0 เท่านั้น ต่อเมื่อ y เท่ากับ 0 ฉะนั้นถ้าเราจะหาจุดตัดแกน x หรือถ้าเราจะหา x intercept ก็ให้เราแทนค่า y ด้วย 0 ก็จะกลายเป็น 2x ลบกับ 3 แทนค่า y ด้วย 0 เท่ากับ 6 ก็ค่อยๆแก้ทีละสเต็ป 2x ลบกับ3คูณ0ได้ 0 ก็เหลือ 2x เท่ากับ 6 เราย้าย 2 ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง 2 คูณอยู่กับ x ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นหาร 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 3 ได้ 6 ฉะนั้น x intercept เกิดขึ้นเมื่อ x เท่ากับ 3 ให้เราวงไว้ตรงนี้ 0 เห็นไหมครับว่า x intercept จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ y เท่ากับ 0 เท่านั้น ต่อไปก็ให้เราหาค่า y intercept y intercept เกิดขึ้นต่อเมื่อ x เท่ากับ 0 เท่านั้น นะจำไว้นะหา y intercept เมื่อ x เท่ากับ 0 หา x intercept เมื่อ y เท่ากับ 0 ฉะนั้นถ้าเราอยากจะหา y intercept ก็ให้เราแทนค่า x ด้วย 0 2x ลบ 3y เท่ากับ 6 แทนค่า x ด้วย 0 2คูณ0ลบด้วย3คูณ y เท่ากับ 6 2คูณ0ได้ 0 ก็เหลือลบ 3y เท่ากับ 6 ลบ 3 คูณอยู่กับ y ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง จะกลายเป็นหาร และลบ 6 หารด้วยลบ 3 3 1 3 3 2 6 y เท่ากับลบ 2 นั่นเองครับ เมื่อเราหาจุด y intercept ได้แล้วก็ให้เรา plot มันไปในกราฟนี้ แล้วเมื่อเรามีจุดทั้ง2จุดแล้ว เราก็สามารถลากเส้นผ่านมันได้เลย แบบนี้ครับ และให้เราตั้งชื่อเขียนชื่อของเส้นนี้ด้วย ตัวอย่างต่อไป 3x บวก 4y เท่ากับ 12 เราจะต้องกราฟนี้ แก้สมการนี้ยังไงดี ก่อนอื่นเราก็ต้องหา x intercept และ y intercept ซะก่อน เราหา x intercept เลย ลอง pause วิดีโอดูนะ ลองทำดูเอง หา x intercept เมื่อ y เท่ากับ 0 เราก็แทนค่า y ด้วย 0 3x บวก4คูณ0เท่ากับ 12 ค่อยๆ แก้ทีละสเต็ป 4คูณ0ได้ 0 เราก็จะเหลือแค่ 3x เท่ากับ 12 ย้าย 3 ไปอีกฝั่งหนึ่งคูณกลายเป็นหาร x จะเท่ากับ 4 จุดตัดจะเกิดขึ้นสำหรับกราฟนี้เมื่อ x เท่ากับ 4 เราก็เขียนจุดไว้ 4 มันเป็น 4 0 ต่อไปให้เราหา y intercept บ้าง ลอง pause วิดีโอดูลองทำดูก่อน y intercept เกิดขึ้นต่อเมื่อ x เท่ากับ 0 ฉะนั้นให้เราแทนค่า x ด้วย 0 3คูณ0บวกด้วย 4y เท่ากับ 12 3คูณ0ได้ 0 เหลือแค่ 4y ย้าย 4 ไปอีกฝั่งหนึ่ง กลายเป็นหาร 12 หารด้วย 4 4 1 4 4 3 12 ฉะนั้น y intercept เกิดขึ้น เมื่อ x เท่ากับ 0 และ y เท่ากับ 3 ก็ให้เราพลอตจุดนั้นไป y เท่ากับ 3 เขียนชื่อไว้ด้วย เขียนชื่อจุดไว้ด้วย พอเราได้ 2 จุดนี้แล้วก็ให้เราลากเส้นตรงผ่านมันทั้งคู่ ให้ตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วก็เขียนชื่อกราฟกำกับเอาไว้ เส้นนี้ชื่อว่า 3x บวก 4y เท่ากับ 12 การแก้สมการอีกแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนรูปแบบจาก standard form ให้กลายเป็น slope intercept form Slope intercept form เนี่ยก็คือ y equals to mx plus b ลองดูนะครับ อย่างเช่นถ้าเราได้สมการมาว่า 5x บวก 6y เท่ากับ 30 ก็ให้เราเปลี่ยนเป็น slope intercept form หมายความว่าฝั่งนี้เนี่ยจะมีแค่ y เหลืออยู่ ฉะนั้นเราต้องค่อยๆย้าย ทีละตัวทีละเทอมเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่ง 5x ต้องไปละ 5x เป็นบวก ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลบ ลบ 5x บวก 30 ย้าย 6 ไปอีกฝั่งหนึ่ง 6 มันคูณอยู่กับ y ก็ให้เราหาร ไม่ได้หารแค่ลบ 5x ด้วย 6 ไม่ได้หารแค่ 30 ด้วย 6 แต่หารทุกอย่างด้วย 6 หรือเราจะเขียนได้ว่าลบ 5x ส่วน 6 บวกกับ 30 ส่วน 6 ฉะนั้น y ก็จะเท่ากับลบ5ส่วน 6x บวกด้วย6 5 30 และเมื่อเราได้ slope intercept form แล้วก็ให้เราทำเหมือนเดิม นั่นก็คือ b มันคือ y intercept จุดตัดแกน y จุดตัดแกน y อยู่ที่ 5 ก็ให้เราพลอต5ไป แล้วลบ5ส่วน6นี่ก็คือ m หรือความชัน ความชันนั้นหมายถึงลบ5เนี่ยหมายถึงลง5ลง5ขวา6อย่าลืมนะว่า m เนี่ยคือ rise over run ขึ้นลง ส่วนด้วยไปทางขวา ในที่นี้ลบ5หมายความว่าลง5 1 2 3 4 5แล้วขวา6 1 2 3 4 5 6ก็พลอตไว้ ขออีกจุดหนึ่งเพื่อความมั่นใจ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6เมื่อเรามั่นใจแล้วก็ให้เราวาดกราฟได้เลยครับ ให้มันตรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เขียนชื่อกราฟไปด้วย ลองอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเราได้ลบ 12x บวก 4y เท่ากับลบ 24 เป็นโจทย์ให้เราแก้ เราจะแก้ยังไง เราอาจจะหา intercept ก็ได้ หรือเราจะเปลี่ยนมันให้กลายเป็น slope intercept ก็ได้ ลอง pause วิดีโอลองทำดู ในที่นี้เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น slope intercept โดยการย้ายค่อยๆย้ายทีละตัว 12 ลบ 12x ลบ 12x มันทำอะไรอยู่กับ 4y มันบวกลบกันอยู่ ลบ 12 ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นบวก 12 เราไม่จำเป็นต้องเขียนเลขบวก 12x ลบ 24 เท่ากับ 4y และเราก็ต้องย้าย 4 4 มันคูณกับ y อยู่ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องหาร ไม่ได้หารตัวใดตัวหนึ่งแต่หารทุกตัว หารด้วย 4 เราเขียนใหม่ได้ว่า y เท่ากับ 12x หาร 4 ลบด้วย 24 หาร 4 4 3 12 เหลืออะไรบ้าง y เท่ากับ 3x minus 4 1 4 4 6 24 3x ลบ 6 พอเราได้ slope intercept มาแล้วก็ให้เราดูว่า b เนี่ยคืออะไร ในที่นี้ b คือ 6 6 ก็คือจุดตัดแกน y หรือ y intercept จะเท่ากับ 6 ก็ให้พลอตจุดไว้ และ m มันคือ 3 ความชันคือ 3 หมายความว่าขึ้น 3 ขวา 1 เพราะมันคือ 3 ส่วน 1 ใช่ไหม3 คือ 3 ส่วน 1 ขึ้น 3 ขวา 1 ค่อยๆพลอตไป 1 2 3 ขวา 1 1 2 3 ขวา 1 ทำอีกฝั่งหนึ่งก็ให้ทำตรงข้ามนะ ลง 3 ซ้าย 1 1 2 3 ซ้าย 1 พอเราได้จุดพอแล้วก็ลากเส้นไป ตรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ให้เราเขียนชื่อเส้นกำกับไว้ว่า y equals to 3x minus 6